ข่าวนี้พลาดไม่ได้เรื่องของน้องพิงกี้สาวิกาชัยเดช อาจารย์เห็นความเคลื่อนไหวแล้วเนาะ
เห็นแล้วค่ะน้องได้ออกมาแล้วแล้วก็มันก็ยังคงต้องต่อสู้กันต่อแต่อยากฟังรายละเอียดค่ะคุณผู้ชมจะได้ฟังรายละเอียดไปพร้อมกันนะคะ
ครับ ใช่ ครับผมเมื่อวานนี้ก็มีการปล่อยตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวันก่อนนี้ก็ช่วงค่ำสักประมาณทุ่มกว่าๆไปดูภาพบรรยากาศที่ทัณฑสถานหญิงกลางนะครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
วินาทีอิสรภาพเลย บอกอย่างนี้ก็ได้นักข่าวไปกันเยอะมากคุณผู้ชมครับ Fortuner สีขาวคันนี้ข้างในด้านหลังฝั่งซ้าย นางเอกสาวของเราพิงกี้สาวิกาชัยเดชนะครับ ก็อย่างที่ทราบการถูกดำเนินคดีในคดีแชร์ Forex 3D ก็ตกเป็นจำเลยนะครับถูกคุมขังอยู่ในทัณฑสถานหญิงกลางตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาอาจารย์ อยู่ในนั้นกับคุณแม่แล้วก็พี่ชาย น้องไม่ได้ลงกระจกให้สัมภาษณ์อะไรนะครับแต่ว่าก็อยู่ด้านในแล้วก็โบกไม้โบกมือสวัสดีพี่ๆนักข่าวแต่มีบางคนบอกว่าน้องดูผอมลงนะ
เธอคงเครียดล่ะ
ใช่ไหมฮะ ช่วงหนึ่งก็สวัสดีทักทายนักข่าวเล็กน้อยก็ยิ้มให้กล้องนะครับแล้วก็บางช่วงโบกไม้โบกมือทำอันนี้นะ mini heart mini heart ช่วงนี้หันซ้ายหันขวา ก็พี่ๆก็ไปกันเยอะน้องก็เพิ่งออกมาสดๆเลยนะอาจารย์นะ
ค่ะ
มีรถ Fortuner สีขาวคันนี้เข้าไปรับจากด้านในมาปรากฏว่ารอบนี้ได้ปล่อยตัวเพราะว่าอะไรศาลอนุญาตให้ประกันตัวนะครับหลังจากทนายความยื่นคำร้อง ยื่นหลักทรัพย์เป็นแคชเชียร์เช็ค5 ล้านบาท ศาลท่านมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการชี้แจงรายละเอียดว่าน้องมิกกี้ไม่ได้เข้าไปมีส่วนในการที่จะชักชวนคนอื่นเข้ามาร่วมกระบวนการ
เธอก็เป็นหนึ่งในผู้ลงทุนว่าอย่างนั้น
ใช่ ประมาณนั้น
นะคะ
แต่ทีนี้รอบนี้ได้ประกันตัวออกมาศาลท่านวางเงื่อนไขนะครับอาจารย์ครับ
ก็มีข้อแม้นะคะมีเงื่อนไขที่น้องพิงกี้ต้องปฏิบัติตามมีอะไรบ้างคะน้องตะ
ตามหน้าจอนะฮะ1คือห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร
ค่ะ ค่ะ
อย่าเพิ่งเดินทางออกนอกประเทศ2คือถ้าจะเกิดเปลี่ยนถิ่นที่อยู่คือย้ายบ้านอะไรอย่างนี้ย้ายได้แต่ว่าต้องแจ้งศาลภายใน7วัน
ค่ะ
ข้อ3คือต้องไปรายงานตัวกับศาลทุกเดือนนะครับจนกว่าจะมีเหตุเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
และข้อ4แน่นอนศาลท่านบอกว่าต้องประสานกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.ให้ทราบด้วย
ค่ะ
ถ้าจะเข้าออกประเทศแน่นอนช่วงนี้ยังทำไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะฮะ
ค่ะแต่ก็คิดว่ายังไงน้องก็คงสุขภาพจิตก็คงยังไม่ดีพอที่จะไปต่างประเทศไปนู่นไปนี่นะคะเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าน้องไม่ได้เปิดกระจกอย่างที่น้องตะบอกไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
ใช่ใช่ ครับ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวช่อง8 มา
ผู้คนเยอะแยะ
ใช่ครับ
โรคภัยไข้เจ็บก็เยอะ
การ
ใช่ครับ
แล้วน้องก็เพิ่งจะออกมานะคะ
มารับตัวไป
แล้วที่สำคัญ
ใช่ครับ
ตอนนี้
ที่สุดอาจารย์ยิ่งศักดิ์คิดเองนะคะว่าน้องไม่ได้แต่งตัว
อืม
แล้วก็ไม่ได้สระไม่ได้สวยคงผ่ายผอมนะ
ใช่นักข่าวบอกว่ามัดผมง่ายๆเลยอาจารย์
ใช่ค่ะ เรา ก็คงเอาเป็นว่าให้เธอได้มีโอกาสกลับไปพักสุขภาพจิต
ให้เวลาน้องหน่อย
และเดี๋ยวเธอสวยเธอก็คงกลับมาบอกอะไรต่อมีอะไรให้พวกเราฟัง
ครับ
แต่ยังไงก็ตามนะคะเท่าที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ติดตามข่าว บรรดาแฟนคลับนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาแห่ให้กำลังใจเธอเยอะทั้งที่ตอนแรกๆก็มีแต่คนบอกว่าเธอไม่ควรทำเธอทำผิดเธออย่างนั้นเธออย่างนี้แต่ตอนนี้ทุกคนนะคะวันเวลาผ่านไปรายละเอียดมันมีออกมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ครับ ใช่ ใช่ครับ
อ่ะผิดจะมองว่าผิดก็คือผิดแต่ถ้ามองว่าเป็นบทเรียนก็คือสิ่งซึ่งน้องพิงกี้ต้องรับทราบว่านี่คือบทเรียนที่สำคัญของชีวิต
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ทำอะไรก็ต้องได้อย่างนั้นแต่วันนี้เนี่ยน้องก็แบบมีรายละเอียดเพียงแค่ว่าตัวเองก็เป็นหนึ่งในผู้ลงทุน
ซึ่งปล่อยตัวชั่วคราวมามันคดีมันยังไม่จบ
ยังไม่จบค่ะยังต้องดูกันต่อแต่ก็ถือว่าเรียนว่า
โอ้ ว่ากันอีกยาว
พระเจ้าก็อวยพรแล้วให้ได้มีโอกาสออกมาณวินาทีที่ออกมาสู่โลกภายนอกได้เป็นเดียนกับยกมือไหว้แบบสุดชีวิตเลยว่ามันเหมือนสวรรค์โปรดและให้โอกาสแล้วค่ะ
ครับ เหมือนเกิดใหม่ไหมอาจารย์ อิสรภาพอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ารอบนี้อย่างที่เรียนนะคุณผู้ชมนะครับคือน้องถูกขังอยู่ในทัณฑสถานหญิงกลางพร้อมกับคุณแม่แล้วงานนี้คุณแม่ศาลท่านยังไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับเพราะมองว่ามูลค่าความเสียหายเยอะเช่นเดียวกับพี่ชายครับพี่ชายตอนนี้ก็ยังอยู่ในเรือนจำนะครับก็มีแค่น้องที่ออกมาสู้คดีกันต่อและคดีนี้เขาบอกมหากาพย์มากเลยเพราะว่าเขาบอกขบวนการมันใหญ่
ค่ะ คนเยอะมากที่อยู่ร่วมอยู่ในเขาเรียกอะไรนะคะในกรณีกระบวนการนี้มันเยอะมากเดียนว่ามันก็แล้วมันก็กินเวลานานมากคือพูดกันง่ายๆว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนานมากเพราะฉะนั้นกว่าที่จะสืบสาวเราเรื่องเอาความเป็นจริงได้เดียนว่าคงกินเวลาอีกเป็นปีๆนะ
ใช่ ขบวนการเขาเนี่ย ครับ ใช่ครับเพราะตอนนี้ดาราหลายคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็ยังสอบปากคำกันไม่เสร็จเลยนะฮะ
ค่ะ โอ้เยอะมากอีก3 ปีจะสอบเสร็จไหมเพราะมันเยอะมากค่ะ
โอ้นั่นนะสิ ก็ต้องลุ้นกันยาวๆเลย
เดียนได้ข่าวว่าเป็นพันๆคน
ใช่ครับความเสียหายมูลค่าเยอะมากจริงก็เดี๋ยวติดตามประเด็นนี้ต่อนะครับอันนี้มา
ค่ะ แต่ยังไงก็ตามเดียนให้กำลังใจน้องพิงกี้เหมือนกับแฟนคลับทุกคนที่รักแล้วก็สงสารน้องพิงกี้นะคะ
ครับ ครับ
ยังไงเราส่งกำลังใจมาให้นะคะค่อยเป็นค่อยไปค่ะประเดี๋ยวท้องฟ้าก็จะแจ่มใสขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ว่ากันไปตามกระบวนการนะอาจารย์
ใช่ค่ะ